สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับ วันที่ 17 ธันวาคมนะครับ เมื่อวานนี้ หน้าแหกหน้าแหกนะไม่แตก เด่นนะครับ 3 แถวครับแถวแรกปกติครับ 2 3 มากับ 6 1 5 0นะครับแถวที่ 2 พิเศษ 1 3 มากับ 4 0 6 9 แถวที่ 3 VIP 6 4 มากับ 7 9 1 5 ดึงเด่นวันนี้นะครับ 2 3 ครับ มากับ 6 1 ไป 50 ครับ 2 มา 2 3 ครับ 2 6 2 1 2 5 2 0 นะครับ 3 มา 3 6 ครับ 3 1 3 5 3 0 หลักร้อยนะครับ 9 ครับ 9 2 3 นะครับ 9 2 6 9 2 1 9 2 5 9 2 0 9 3 6 นะครับ 9 3 1 9 3 5 9 3 0 นะครับ เน้นไปที่ 26 21 นะครับ 36 31 9 2 6 9 2 1 9 3 6 9 3 1 สำหรับแนวทางหวยฮานอยวันเสาร์นะครับที่ 17 ก็ มาลุ้นกันครับ โชคดีครับตอนเย็นๆ